ผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับโปเกมอน X นะครับ บนเครื่องเกม 3DS นะฮะ ไปลุยกันเลย อันนี้ผมแอบเล่นมาแล้วนะ อันนี้แอบเล่นนะฮะ แอบเล่นไว้แล้ว ไปไหนต่อ อ๋อ อันนี้เราเพิ่ง ทำ เราไปจับ หมานะฮะ มันเป็นโปเกมอนหมาบูลด็อกอะ เอ้ย ไม่ใช่บูลด็อกดิ มันเป็นหมาแบบเขาเรียกว่าหมาเลยนะ พุดเดิ้ล ผมเพิ่งนึกออกว่ามันคือพุดเดิ้ลนะฮะ เก็บยาก่อน ผมต้องอัดอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่าผมไม่มี 3DS Capture Card นะฮะ โอ้ย มือลั่น มือลั่น กล้อง iPad ก็อาจจะเน่าๆหน่อยนึงนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ เดชิรัม เดี๋ยวเรากลับไปที่พระราชวังกันดีกว่าฮะ อันนี้เราอยู่ที่พระราชวังนะฮะ นี่ save ก่อน ชอบ save บ่อยๆนะ ผม นี่ มัน save เร็วดีนะภาคนี้ ใช้จอยสติ๊กสิ ใช้อนาล็อกดี เขาเรียกว่าอนาล็อก เรา เดี๋ยวเราไม่ได้จะออกจากพระราชวังตอนนี้ กลับเข้าไปใหม่ก่อน กลับเข้าไปใหม่ เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมจะไปปลุกคาบิกอนนะฮะ ให้ตื่น เนี่ยแหละ ถ้าจะอัดใน iPad ถ้าจะอัดก็ต้องอัดอย่างนี้นะฮะ ถ้าจะอัดวิดีโออย่างเงี้ย แบบไม่มี 3DS Capture Card นะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย มันเปิดหรือยังอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะ มันต้องปรับเป็นตอนกลางคืน มันต้องเป็นตอนกลางคืนนะ มันถึงจะเปิด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมีวิธีอยู่ แป๊บนึง มันจะปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการโกงนะฮะ เราใช้สูตรนะฮะ มันเป็นสูตรโกงเวลานะ ก่อนอื่น save ก่อน อ๋อ เฮ้ย กด save สิ touch screen เน่านิดนึง saving โอเค แล้วก็ ออก นี่แหละ ผมใช้วิธีนี่แหละ ไม่ต้อง Resident Evil อันนี้มันเป็นมือสองนะ เขาแถมเกมมาให้นะ มีมาริโอกำลังมี แล้วก็ ไอมิว เดี๋ยวเล่นแน่นอน เดี๋ยวเล่นแน่นอน Legend of Zelda Ocarina of Time เนี่ย เล่นแน่นอนครับ Ocarina of Time แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตนะฮะ ไปตั้งค่า เดี๋ยวเรา อะไรเนี่ย เช้งธีมเหรอ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ตั้งค่าไงวะ เดี๋ยวขอมีมอนฮันด้วย เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ผมปรับเวลาในเครื่องเป็น2 ทุ่มนะฮะ 2 ทุ่มครึ่ง เราปรับเวลาในเครื่องเป็น2 ทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยว นะ เดี๋ยวให้ไปดูเลย ทำไมเชื่อ2 ทุ่มครึ่ง นี่ผม ข้างนอกมืดตื้อตื้อ จริงๆ ตอนนี้ผมอัดตอน 11 โมงครึ่งนะ อัดตอน 11 โมงครึ่ง แต่ผมตั้งเวลาเครื่องเป็น2 ทุ่มครึ่งนะครับ ว่าแต่ทำไมชอน่าไม่มากับเรา แป๊บหนึ่งไปเรียกชอน่ามาก่อน ผมอัดอย่างนี้ไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่2 ทุ่มเหรอ เดี๋ยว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 ผมปรับเวลาเป็น2 ทุ่มแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมงง ผมงง ผมงง ผมงงกับเวลาเครื่อง แป๊บหนึ่ง เอาสัก นี่เที่ยงคืนเลย โอเคครับ ปรับเวลาในเครื่องเป็นเที่ยงคืนนะฮะ เรียบร้อยครับเที่ยงคืนครับ แต่จริงๆแล้วผมอัดตอนเที่ยงวันนะ <laughs> จริงๆอัดตอนเที่ยงนะฮะ มาเล่นตอน ไป ขออภัยที่กล้อง iPad ผมมันกากนะฮะ ตรงนี้ปรับสามมิติได้นะ แต่ว่ามันเปลืองแบตเตอรี่นะฮะ ผมก็เลยไม่ทำ รอก่อน รอ 3DS มันตอบสนองก่อนนะฮะ โอเค เรียบร้อย อันนี้คือ เที่ยงคืนนะฮะ ในตัวเครื่องนะฮะ นี่เป็นมือสองนะ โอเค ไปลุยกันเลย มันน่าจะเปิด เขาน่าจะเปิดให้เราแล้วนะ เฮ้ย ผมงงกับไอ้พระราชวังนี้จริงๆเลย พระราชวังอะไรเนี่ย ครับ ชั้น2นะฮะ ตรงนี้ไงชั้น2เนี่ย เราก็เข้าไปตรงนี้นะฮะ เราก็จะไป ผมเป็นคาเลม
แล้วก็
ตรงนี้ใช่ไหม
ของเจ้าของที่ส่งขึ้น
เดี๋ยว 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 ชอน่า
มา
วาร์ปมาเลยเหรอ
บ่บอกแล้ว
เข้าฉากครับ
เฮ็ดมาอันไฟของมีจั่งใดนั่นก็ส่งมาเลย
ทำไมมันไม่มีเสียงวะ
ว่าว่าโอ้ยเดี๋ยวมาแก้ใหม่
เดี๋ยวผมจะเล่นโอเมก้ารูบี้ต่อ
เออเราต้องมาส่ง
ไม่เคยดูดอกไม้ไฟนะฮะ
มาใส่ทีละอันแล้วเราต้องมาแก้แหม
โอ้พระราชวังมีดาตินี่ด้วยเหรอเนี่ย
ขนาดสมัครลิงก์แหมไฟล์นั่นก็ต้องมาแก้ใหม่เราต้องเสียเวลาแทนที่เราสิก๊อบปี้มาเลยเนาะ
แปด
อาจารย์เขาไปเอาอิหยังสับกันมาโอ้
แล้ว
มี
อู้ ไป สวยงามครับ สวยงามแท้ สวยงาม
เสียงพ่อเลย
นี่ปรับสามมิติได้ แต่กล้องผมกาก ฉะนั้นมันจะมองไม่เห็น แล้วก็นั่งรอครับ จุดจุดจุดอะไรอะไรอะไร
อ่านบ่ออกให้เขาไปพิมพ์
ว้าวสุดยอดมากเลย
ให้อสมส่งมาให้
โอ้โหอัลบั้มเก็บไว้ในอัลบั้มที่ในดวงใจนะ เป็นไงล่ะ ขอบคุณมากที่ช่วยหมาน้อยอ่ะไอหมาพุดเดิ้ลนะฮะไอตัวนั้นแหละ
คนเขาว่าอยู่เว้นคนเขา
โปเกฟลูต
แจ้งไป
เอาไว้ปลูกคาบิกอนนะครับเจ้าตัวอ้วนๆนั่นแหละ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้
ตามเอาเพราะว่าอสม
ตรงนี้
บ่ทันได้นี่ก็มีของคน
แต่ว่าเราน่าจะได้เห็นวันนี้นะเดี๋ยวผม ได้รับโปเกฟลูตมาละ save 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 save
ไล่ของ
เดี๋ยวในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ พระราชวังนะฮะ เราจะออกนอกพระราชวังนะฮะ แล้วเรา ถ้า Protect เอามาทำไมเนี่ย ถ้าแบบนี้ใครมันจะใช้กันครับเขาตีตายกันอย่างเดียวเลยครับ เขามีแต่ตีกันตายครับ โอเคเราจะเอาไปปลูกคาบิกอนนะฮะ ทีมของผมจะมี แฮร์รี่นะครับเดี๋ยวให้ดู ทีมของเราจะมียุงเกเลอร์ครับมียุงเกเลอร์ มีเกโคกาชิระ แล้วก็ลิสโดนะฮะนี่ ผมชอบตัวนี้มากเลยยุงเกเลอร์นะฮะเกโคกาชิระแล้วก็ลิสโด เดี๋ยวเราจะตัดกลับไปตอนที่เราไปเจอคาบิกอนกันนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูเจ้าคาบิกอนกันเลยดีกว่าฮะนี่ข้างนอกเราก็จะใช้โรลเลอร์สเก็ตนะนี่ เข้าผิดที่ นี่
หมดแบตแล้ว
เราก็มันเป็นโรลเลอร์เบดอะเนี่ยรองเท้าเราเป็นโรลเลอร์เบดนะ ซิ่งได้ อะไรเนี่ยมาจากไหนไม่ได้เดินเข้าไปในต้นไม้ซะหน่อย ไม่ได้เดินเข้าไปในหญ้าซะหน่อยโอเค go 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 เดี๋ยวเราไปดูคาบิกอนกันนะครับ นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่สเก็ตนี่มาละเรามีโปเกฟลูตนะ โอ้ ไอเด็กสองคนนี้อีกแล้วก็ใช่ครับ ยืมโปเกฟลูตอ้าวเรายืมมาเหรอ ได้เลย ผมว่าเราต้องได้จับอะ ตื่นได้แล้วเจ้าอ้วน หนานี้ ลืมตาตื่นครับ อ้าว เอ้า แล้วให้เราสู้เหรอ ไปเลย แฮร์รี่ เลือดไม่เต็มด้วย โอ้ยเลเวล15เอง Confusion Confusion อู้มันถึกจัง โอ้มันเลียเรา ชิบหายแล้ว super effective แฮร์รี่ บางด้วย โอ้ ไม่รอดครับ Use next Pokemon สิครับ เฮ้ย ต้องเอาชนะมันให้ได้นะ เอา Blue Aura ก่อนแล้วกันเลเวลเยอะ เลเวลเยอะกว่า แต่เราจะตีมันเข้าเหรอ แล้วก็เลทหมดแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เรามีของ เรามียา เรามียา เรามีอันนี้ นี่ status restore อ้าว เฮ้ย battle item X attack HP PP restore อ้าว PP restore อ้าว ether ผมไม่ได้เก็บมาเหรอ อ้าว ชิบหายละ run <laughs> สุดท้ายก็ต้องหนีครับ <laughs> สู้ไม่ได้ มันหนีไปแล้ว อะไรอะเสียงอะไรอะ เอาโปเกฟลูตมา มันชอบเสียงขลุ่ยนะฮะ ขลุ่ยโปเกมอนอ่ะฮะ จะไปฝึกขลุ่ยโปเกมอนอีกเหรอ อ้าว เราไปเมืองต่อไปได้ยัง เดี๋ยวเราจะจบ เดี๋ยวเราจะตัด part แต่เพียงเท่านี้นะ โอ้โห cutscene อีกแล้ว เทรเวอร์กับเทอร์มันชื่ออะไรนะ เทอร์โนกับเทรเวอร์ใช่ไหม daycare ครับ เอาไว้ปั๊มเวลครับ แล้วไม่ก็เอาให้โปเกมอนผสมพันธุ์กันนะ เดี๋ยวค่อยทำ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 เพื่อน เดี๋ยวเราค่อยทำเฮ้ยเทอร์โนรอด้วยดิ อ๋อ เทอร์โนกับเทรเวอร์โอเคนะ เดี๋ยวเราจะ save นะฮะ แล้วก็ออกจากเกมโปเกมอนนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ย ขอรีวิว 3DS ก่อนนะครับ 3DS เครื่องนี้นะ เป็นมือสองนะ สีน้ำเงินนะครับ ไม่มีแผ่นนะ แต่ว่ามีเกมอยู่ในนั้นเพียบ นี่ปากกา นี่ปากกาเน่าๆนะฮะ touch screen ก็โอเคอยู่ มันก็เน่าบางครั้งนะ นี่ฮะ 3DS มี เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีเกมอะไรบ้างนะฮะ มี อะไรวะเนี่ย Title Manager อ๋อ มี Mario Party Top The Top 100 Kirby Battle Royale Harvest Moon Sky Tree Village Pokemon Ultra Sun Story of Season Trio of Time Monster Hunter Generation ก็คือ Monster Hunter Cross นั่นเองนะครับ The Legends of Zelda Triforce Hero Kirby Planet Robobot Terraria
นอนจอแต่ลังเว้น
Lego Marvel Avenger The Legends of Zelda Majora's Mask 3D
หน่อยไปเว้น
อันนี้อะไรเอ่ย น่าจะ Harvest Moon นะฮะ อันนี้น่าจะ Harvest Moon เหมือนกัน Pokemon Omega Ruby Kirby Triple Deluxe The Legends of Zelda Link Between Worlds Smash Bros Super Smash for 3DS PES 2013 Pro Evolution Soccer 3D Harvest Moon A New Beginning Mario Tennis Open Tekken 3D Prime Edition นั่นแหละ Resident Evil Pokemon X Luigi Mansion Dark Moon Mario Super Mario 3D Land Blaze Blue The Legends of Zelda Ocarina of Time 3D Chronicle Samurai Warrior แล้วก็ Mario Kart 7 ครับ นี่คือเกมทั้งหมดที่มีอยู่ในเครื่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ